บ้านเทากลาง หมู่ที่ 4 ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เดิมชื่อ บ้านเทา ตามประวัติเล่าสืบต่อกันมา ประมาณปีพ.ศ. 2410 ขุนโอได้พาชาวบ้านอพยพมาจากนครพนม ขึ้นมาตามลำน้ำโขง จนถึงห้วยน้ำหวย จากนั้นได้เดินตามลำห้วยขึ้นมาจนถึงห้วยขิง และได้พบบ้านร้างในสมัยโบราณ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มาก จึงได้พากันสร้างบ้านอยู่จำนวน 6 ครัวเรือน ต่อมาได้มีชาวบ้านจากบ้านวังยาวและจากถิ่นอื่นๆ ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่เพิ่มขึ้น เป็นจำนวน 55 ครัวเรือน และเมื่อปีพ.ศ. 2500 ได้เกิดไฟไหม้ทั้งหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านไม่มีที่อยู่อาศัย จึงได้ช่วยกันสร้างบ้านใหม่ จนมาถึงปีพ.ศ. 2509 ก็ได้เกิดฝนตกหนัก จนน้ำป่าไหลหลาก ทำให้บ้านเรือนชาวบ้านเสียหายหลายหลัง เพราะที่ตั้งหมู่บ้านเป็นที่ลุ่มและติดลำห้วย ชาวบ้านส่วนหนึ่งจึงได้ย้ายไปตั้งหมู่บ้านใหม่คือบ้านนาบอน จนกระทั่งปีพ.ศ. 2512 ผู้ใหญ่คำมูลสุวรรณนาดี จึงได้พาชาวบ้านที่เหลือย้ายจากที่ตั้งเดิมขึ้นมาอยู่ที่ปัจจุบัน ซึ่งห่างจากที่เดิมประมาณ 200 เมตร และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านเทากลาง จากอดีตจนถึงปัจจุบัน มีผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดจำนวน 12 คน มีนายโก๊ะชัยโยธี เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก และผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน คือนายประภาสชัยโยธี ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 โดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำนวน 3 คน คือ นายรัฐโยธาคุณ นายประดิษฐ์ชัยโยธี และนายดำรงศักดิ์กองคำ คำขวัญของหมู่บ้าน เทากลางน่าอยู่ เชิดชูสังคม ถิ่นอุดมล้ำเลิศ ชูเชิดประเพณี สามัคคียอดเยี่ยม ปลอดสิ่งเสพติด ร่วมจิตอาสา ชาวประชาอยู่เย็น
สวัสดีครับผมประทีป อุ่ยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคาย สำหรับบ้านเทากลาง หมู่ที่ 4 ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคมซึ่งจังหวัดหนองคายได้พิจารณาคัดเลือก เข้าประกวดตามโครงการหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปี 2566 นั้น นะครับ บ้านเทากลางนั้นเป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองหรือหมู่บ้านอปพ.ที่มีความเข้มแข็ง นะครับความเข้มแข็งนั้นเกิดจาก 1. ผู้นำหมู่บ้านนะครับโดยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการกลางของหมู่บ้าน หัวหน้ากลุ่มต่างๆในหมู่บ้านมีความเข้มแข็ง ประการที่ 2 บ้านเทากลางมีวัดซึ่งเป็นศูนย์รวมของจิตใจ นะครับแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสวัดท่านเป็นพระนักพัฒนา นะครับท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนบ้านเทากลางนะครับเป็นผู้นำในด้านพุทธศาสนา นะครับ นอกจากนั้นท่านยังเป็นผู้นำในการจัดหาทุนการศึกษามอบให้กับเด็กนักเรียน จัดหาทุนในการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะครับเข้มแข็งอีกประการหนึ่งก็คือบ้านเทากลาง มีโรงเรียนครับ มีผู้บริหารโรงเรียนคณะครูและก็เด็กนักเรียน นะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในทุกกิจกรรม ของหมู่บ้าน นะครับเป็นประจำตลอดมา เข้มแข็งประการต่อไปก็คือส่วนราชการครับ ส่วนราชการนะครับซึ่งนำโดยท่านนายอำเภอสังคม หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นและก็ภาคีเครือข่าย นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ มีความเข้มแข็งได้ เข้ามาขับเคลื่อนนะครับในการพัฒนาในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนนำนโยบายของรัฐบาลเข้ามาขับเคลื่อนในบ้านเทากลาง นะครับทั้ง 4 ส่วนนี้นะครับทำให้บ้านเทากลางมีความเข้มแข็งนะรวมถึงพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนะครับจึงนำไปสู่กิจกรรมและก็โครงการนะครับที่เด่นๆพอสังเกตที่ผมจะกล่าวนะครับ กิจกรรมแรกก็คือในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ นะครับในหมู่บ้าน ประการกิจกรรมที่2ก็คือเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับก็มีป่าชุมชน มีลำน้ำขิงนะครับซึ่งเป็นลำน้ำที่สำคัญนะครับสำหรับทำประปา นะครับผลิตประปาให้พี่น้องประชาชนนะครับในตำบลและก็ยังใช้ เพื่อการเกษตรด้วย นะครับกิจกรรมต่อไปก็คือเรื่องของการจัดทำแผน นะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือแผนป้องกันภัยพิบัติของหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม นะครับประการที่4นะครับเรื่องของการบริหารจัดการทุนของชุมชนก็คือกองเงินของกองทุนต่างๆนะครับมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ นะครับมีการบริหารโดยคณะกรรมการโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับเช่นกองทุน หมู่บ้านกองทุนกขคจ กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ กองทุนกลางของหมู่บ้าน และยังมีกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนผู้สูงวัย ด้วยนะครับจากความเข้มแข็งสู่โครงการกิจกรรมโดดเด่นนะครับจึงทำให้บ้านเทากลางนั้นนะครับมีความเข้มแข็งนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาและก็พัฒนาหมู่บ้านตลอดจนนะครับนำนโยบายของรัฐบาลมาปฏิบัติ ได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้บ้านเทากลางนั้นถือเป็นหมู่บ้านตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ที่สมควรจะได้รับการยกย่องเชิดชูและสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของหมู่บ้านอื่นๆต่อไป ขอบพระคุณครับ
การพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ด้านสังคม ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมคิดร่วมทำ ทุกคนมีความสำคัญและมีสิทธิเท่าเทียมกันในการเข้าถึงการบริการสาธารณะ และ ดูแลรักษาสุขภาพ โดยคณะกรรมการกลางของหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง นอกจากนี้ยังมีอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านคอยดูแลเอาใจใส่สุขภาพทุกคนดุจญาติมิตร การส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ มีชมรมผู้สูงอายุและกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนผู้สูงวัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเป็นสวัสดิการดูแลช่วยเหลือกันของผู้สูงวัย ด้านเศรษฐกิจ ชาวบ้านเทากลาง ส่วนมากประกอบอาชีพด้านการเกษตร และทำการเกษตรตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยทำการเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ มีการเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา นอกจากนี้ยังได้แลกเปลี่ยนแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน และหากมีปริมาณมาก ก็สามารถนำไปเป็นสินค้าแบ่งขาย เพื่อเป็นทุนไว้เลี้ยงชีพได้ ส่งเสริมให้มีการใส่ผ้าไทยเข้าร่วมกิจกรรม เช่น กิจกรรมการเข้าวัดทำบุญทุกวันพระ กิจกรรมชุดผ้าไทยใส่บาตร ด้านสิ่งแวดล้อม บ้านเทากลาง เป็นหมู่บ้านที่มีภูเขาล้อมรอบ จึงมีธรรมชาติที่สวยงาม มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และมีห้วยขิง เป็นลำน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิต มีฝายห้วยขิง เก็บกักน้ำไว้ใช้ตลอดปี และเป็นแหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาใช้สำหรับบริโภคทุกครัวเรือน ด้านสันติภาพและสถาบัน บ้านเทากลาง มีการรณรงค์ให้เด็ก เยาวชน และประชาชนในหมู่บ้าน มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด มีการป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจัง เพื่อให้เป็นหมู่บ้านสีขาว ปลอดยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา เพื่อส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียม มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา บ้านเทากลาง มีภาคีเครือข่ายที่ติดต่อสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยเหลือคนในชุมชน การแจ้งข่าวสาร ข้อมูล และการประชาสัมพันธ์ โดยการประชุมประจำเดือน ซึ่งทุกครัวเรือนจะต้องมีตัวแทนเข้าร่วมประชุม ทุกคนมีส่วนร่วมในการเสนอความคิด ร่วมคิด ร่วมทำ มีการใช้เสียงตามสายเพื่อประกาศและแจ้งข่าวสารเป็นประจำ มีการประชาสัมพันธ์และแจ้งข่าวสารทางสื่อโซเชียล กลุ่มไลน์และเฟซบุ๊ก จากผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองกับทุกคนในหมู่บ้านที่ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมตรวจสอบ ทำให้หมู่บ้านเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นผลทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และทำให้หมู่บ้านได้รับรางวัลจากการประกวดหลายรายการ ดังนี้ รางวัลระดับคุณธรรม โดยโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2559 ถึง 2564 ให้ไว้ณวันที่ 26 มกราคม 2565 รางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี พ.ศ. 2565 ให้ไว้ณวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ผ่านการประเมินการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน ประจำปี พ.ศ. 2565 ประเภทกลุ่ม องค์กรชุมชน จังหวัดหนองคาย ให้ไว้ณวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 มีผลการประเมินชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พ.ศ. 2559 ถึง 2565 ให้ไว้ณวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ได้รับรางวัลพระราชทาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี พ.ศ. 2565 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในนามชาวบ้านเทากลางขอขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจพวกเรา